ไปติดตามเรื่องของสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนเจริญอริยมรรคนะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ โดยสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยบทที่ว่าพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่เพิ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่เพิ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่เพิ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โดยให้ระลึกย้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องได้ในทุกอิริยาบถ หรือว่าจะเดิน จะยืน จะนั่ง จะนอนนะคะ เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และก็ App Store นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของสมาร์ท สมาธิเสบียงบุญนั่นเองค่ะ กลับไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ สามารถที่จะ เจริญจิตภาวนา เจริญอริยมรรคได้ทั้งไม่ว่าจะยืนจะนั่งจะนอนจะเดินก็ได้คือกันค่ะ
ค่ะ